กูเพิ่งไปหาเมื่อเมื่อปลายเดือนเนี้ยกูไม่หาสิบกว่าเดือน ก็บอกว่า ถ้ากูไม่พอใจกูเป็นคนอย่างนี้ แล้วใครก็บังคับกูไม่ได้
โธ่ไอ้นั่นมันแค่ลูกนะ ถ้าเมียกูนะกูไม่อยากไปหาเลยนะยี่สิบปีกูยังไม่เคยไปหามันเลย
ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มอยู่แล้ว
มันมาเจอกูกูก็ยังเฉยๆอ่ะแต่กูไม่เคยอยากไปหามันอ่ะ
ยี่สิบปี
โอ้ยชีวิตคนละคน
เออ
เปรียบมันไม่ได้
ยี่สิบกว่าปีกูยังไม่ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปนี่มันแค่ลูกไม่เมียกูอยากไปหา
เออ คุยเปรียบเทียบ
กูไม่อยากเจอเลยอ่ะเออมึงอย่ามาเอามาอ้าง
ทำไมนะ
เออ
เขาว่าอะไรลูกเขาว่าอะไรลูก
โอ้โห
เขาบอกอะไรลูกเขาว่าอะไรลูก
ไม่ได้ว่าลูก เขารักลูก เออ
เขาว่าไง
ชีวิตคนเรามันแตกต่างกันนะนะ มันต้องเข้าใจ
ถามว่ามันรักลูกเนี่ยนะ ลูกกูเนี่ยนะ แทบทุกคนนะ
ก็ยังไง
โดยเฉพาะไอ้แน็กเนี่ยมันรักกูมากนะ
มากกว่า
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ตามมุกหรือว่าตาม
เวลาแบบ
ไอ้คนพวกนี้
กูไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วกูวางของไว้เนี่ยนะพอกูกลับมาอีกทีเนี่ยเฮ้ยไม่หายไปไหนวะเนี่ย เนี่ย
บอกไม่ได้หรอก
ทุกอย่าง
ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะนั้นต้องยอมรับสภาพ
เข้าใจนะ แต่ถามว่าพนักงานที่ทำงานอื่นนะ ทุกคนเนี่ย
ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไป
ไม่ไม่แต่พูดพูดด้วยนะ มันพูดไปพูดมามันขายจะขายลูกกูเลยกูไม่เคยขายลูก
ปี
แต่กูบอกอย่างเดียวว่าเวลากูไม่พอใจอะไรนะ
แล้วมีสวัสดิการ
แต่ไม่เคยขายลูก คนอย่างกูนี่ไม่ขายลูกกิน
ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันมึงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ มันนี่มันพูดแล้วแม่งขายลูกเลย
พิเศษ โดยที่ไม่ไม่เข้าระบบ
มันเป็นแค่บางส่วน หมายถึงว่าชีวิตมัน
ออกข้างนอกระบบอาจจะมีมีหน่อย
เหมือนกับ บางทีบางวันกูนึกว่าตัวกูไม่มีตัวตน ไอ้เหี้ย
ชีวิตต้องเดินเดินต่อไปนะเออ
อันนี้มันมัน มันมีพนักงานเป็นเป็นพันเป็นหมื่น
กลับบ้านมาแม่ก็ไม่มีบ้าน
เฮ้ย ตกลงนกแก่มานี่มึงไม่คุยอะไรใช่ไหม ให้กูคุยคนเดียวใช่ไหม
ไม่ตกลงนี่หมวกนี่มึงจะใส่นานอีกไหมเนี่ย มันหล่อนักเหรอ
แล้วแกขอเบอร์หน่อยได้ป่ะ
เก๋
ขอเบอร์
ไม่ถามจริง
เบอร์อะไรก็ได้เบอร์
โอ้โหมีสี่เบอร์
เบอร์เอวเบอร์คอเบอร์แขน
แขนนี่เท่าไหร่อ่ะกะไม่ถูกค่ะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้ครับ B double นะตรงนี้ครับ B double
มึงถ่ายลงเพื่อนเก่าวัดปรกเลยเหรอ
แย่ไหม
เป็นเรื่องนะ
โอ้โห
เป็นเรื่อง มันมันจุได้เยอะเลย ไม่ถ้า จะดูว่าใครใครมีอะไรรับลมคมในออกมา
ไม่
อันไหนไม่ดีก็แคนเซิลได้
แต่มันหล่อ ไม่ถึงใส่หมวกไปจะ ใส่หมวกก็หล่อ นี่ นึกนึกนึกดึงป้าไป ไม่ชอบหล่ออย่างเงี้ยป้า
นะเหมือนข้าราชการเนี่ยทำสองขั้นอ่าแต่ จะให้มากกว่านั้นมันไม่ได้ก็ต้องต้อง ก็ ก็เขาบอกกูว่าเนี่ย ไม่ยอมให้พักอ่ะ
เก๋แอคเซสซอรี่ขนาดนี้มึง